สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้ดิฉันถึงบ้านแล้วนะคะ สี่โมงครึ่งนะคะ ทุกคนเดินมา มืดเลยนะคะทุกคน ตอนนั้นอยู่บนเขายังบ่ายสามโมงแค่สลัวสลัวนะทุกคนค่ะ เดินกลับมาแล้วก็ไปซื้อของที่เพนนีนะคะ สี่โมงครึ่งเดินมาถึงบ้าน มืดแล้วค่ะ ปรากฏว่าคุณลุง วันนี้คุณลุงทำงานยาวมากยังไม่ถึงบ้านนะคะ ดิฉันก็จะไปซื้อของนิดนึงนะคะ ทุกคน โอ้โห ทุกคนเออดิฉัน พายเซนะคะ ขึ้นเขามาอีกแล้ว เขาเจ็บๆดิฉันแบกขึ้นเขานะคะ ทุกคนมาดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ จ่ายไปสามสิบกว่ายูโรนะทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ซื้อของนี่ เห็นอะไรก็จำเป็นไปหมดนะคะ ทุกคน มาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า โอ้โหไปเดินวันนี้คุ้มมากไปเดิน โอ้โหออกไป เดินขึ้นเขา เดินป่าเดินเขาแล้วก็ทุกคนเดินวนกลับมา ขนมปัง ขนมปังฝรั่งเศสค่ะทุกคนนี่เป็นแบบนี้ค่ะ มีอ่าหัวหอมนะคะ เขาเรียก Zwiebelbrot แบบนี้ค่ะ ทุกคนแบบยาว หนึ่งนะคะ หนึ่งอัน ไข่ไก่นะคะ ทุกคนไข่ไก่ขาดไม่ได้ อันนี้ไซส์ M นะคะ ไข่ไก่ที่นี่จะเป็น สีขาวเช่นเคยนะคะ ทุกคน เชื่อไหมว่าไข่ไก่ขายดีมากที่นี่นะคะ เหลือแค่สองแพ็คสุดท้ายนะ ทุกคนห้างนี้ห้างเล็กๆ แต่ขายดีมากนะคะเพื่อนๆฉันขอวางตรงนี้ก่อนนะคะ ไข่นะคะ เดี๋ยวก็ แตงกวาคั่วเกะทุกคนแตงกวานะคะ อันนี้เป็นน่องไก่แบบอบแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะดิฉันก็ซื้อมานะคะสามยูโรกว่านะคะสามยูโรยี่สิบแปดเซนต์นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ปงปงลูกอมนะคะ เป็นรสมิ้นท์ รสมิ้นท์นะคะ ทุกคนจะซื้อเอ่อแบบที่คุณลุงชอบแบบ เย็นๆคอที่นี่ไม่มีนะคะ ทุกคนได้แบบนี้มา ได้อะไรอีกจ๊ะ เปียนั่นนะคะทุกคนนี่ลูกเปียนั่น หรือว่าเขาเรียกอะไรบ้านเราเรียกอะไรนะคะดิฉันลืมลูกแพรหรือเปล่าคะเนี่ยทุกคน นี่นะคะตอนนี้ลดราคานะคะกิโลหนึ่ง ยูโรกว่าๆนะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะปลา เป็นแบบปลากระป๋องนะคะทุกคนเป็นแบบในซอสมะเขือเทศนะคะเห็นไหมนี่ค่ะ แล้วก็เวียนนารีนี่นะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะทุกคน ไส้กรอกเวียนนารีนะคะนี่ อันนี้ลดราคานะคะเหลืออยู่ห้ายูโรกว่าๆประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนก็เลยเอามานะคะ มีอะไรอีกจ้ะโอ้ยดิฉันก็หิ้วส้มมา ทุกคนจ๋านี่ส้ม หนึ่งกิโลทุกคนดูสิ ฉันก็แบกขึ้นเขามาได้นะคะทุกคน ส้มหนึ่งกิโล เพราะว่าของแบบช่วงลดราคานะคะก็อยากซื้อมานะทุกคนโอ้โห รถคุณลุงก็ไม่อยู่นะ ทุกคนคุณลุงเอารถไปทำงานวันนี้ ถ้าดิฉันขับรถไปซื้อเองดิฉันก็ซื้อมาเยอะกว่านี้นะคะพี่น้องเออ สลัดทุกคนค่ะสลัดนะคะสลัดนี่อร่อยมากค่ะทุกคน ชื่อของเขาคืออะไรเนี่ยสลัดแฮเซน สลัด สลัดแฮเซนทุกคนเนี่ยชื่อสลัดแฮเซนนะ ขนม นี่ค่ะขนมแบบนี้คุณลุงชอบมากเลยเป็นแบบ เป็นขนมปังที่ original นะคะของแท้ดั้งเดิมมาจากเบอร์ลินนะเนี่ยทุกคนจะมีไส้ผลไม้พวกแยมนะคะทุกคน นี่ค่ะมันมีชื่ออยู่ดิฉันลืม อ่ะคุณลุงโทรมา โมเมนต์โมเมนต์นะคะทุกคน เจ็บป้าป้าเอาละ อ่ะเอาละเว้นเด่น อ่าคุณลุงโทรมา โอเคคุณลุงโทรมานะคะทุกคนเดี๋ยวคงโทรอีก อ่าฮะ คุณลุงยังไม่กลับคุณลุงโทรมานะคะ ดิฉันคิดว่าคุณลุงคงจะกลับก่อนแล้วรอดิฉันดิฉันก็เลยโทรหาคุณลุงยังไม่มานะคะ อันนี้เป็น Russian Roast นะคะทุกคน สองก้อนนะคะทุกคนนี่โอเค อุนโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตสองค่ะทุกคน โอ้โหเป้น้อยๆของดิฉันนี่ขนมที่เต็มไปหมดนี่ขนมแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้ทานเล่นๆนะคะบางทีหิว นิดๆหน่อยๆกลางคืนหรือว่าอะไรนะคะทุกคนเนี่ยทานเล็กๆน้อยๆนะคะ ขนมปังแบบนี้ค่ะทุกคน ซื้อมาสำหรับเป็นอาหารเช้าหรือทานเป็นตอนเย็นก็ได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ หนึ่งอัน ได้แบบนี้มาอีกนะคะ หอย Muschel in Tomatensauce ค่ะ ทุกคนหอยแมงภู่ในซอสมะเขือเทศ นี่ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวไม่เคยกินนะคะ แต่ว่าซื้อมาเผื่อทำเมนูอะไรอร่อยอร่อยนะคะ ทุกคน Und ชีส ชีสอันนี้เป็นชีสที่แบบว่า mit Paprika นะคะ ทุกคนชีสเล็ก ๆ แบบนี้ มีรสเผ็ดมีพริกนะคะรสปาปริก้านี่ทุกคนจ๋านี่เห็นไหมนี่ค่ะ เป็นดูนี่แบบนี้แล้วก็ตัดทีละนิดทากับขนมปังนะคะ อร่อยมากเลยค่ะชีสอันนี้นะหนึ่งร้อยกรัม ครบแล้วค่ะทุกคน ครบแล้ว ราคาอยู่ที่ไหนฉันจะเอาราคาให้เพื่อนดูนะคะ โอ้โหดิฉันเพิ่งถึงคุณลุงโทรคุณลุงก็คงจะเพิ่งถึงเหมือนกันนะคะเนี่ยสงสัยเดี๋ยวคุณลุงคงมา จ่ายไปวันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่อือฮึอ๋อยี่สิบเก้ายูโรเจ็ดสิบสี่เซนต์นะคะทุกคน โอเคอือฮึมีภาษีด้วยหนึ่งจุดเก้าห้าอ๋อ Wienerli นี่ไส้กรอกนี่แค่สี่ยูโรสี่สิบสี่นะคะ ทุกคนห่อใหญ่นี่คือ เนี่ย นี่นะคะสี่ยูโรกว่านะคะลดมานะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้ก็ทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมทั้งเพื่อนเก่าทั้งเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับไปทักทายเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย